เตรียมหลุมไว้ปลูกต้นไม้ค่ะพี่น้อง หลุมที่หนึ่ง มาเบิ่งหลุมที่สองค่ะ หลุมที่สอง นี่ค่ะต้นไม้ที่เฮาสิปลูกลงหลุมค่ะ ต้นสละสิงคโปร์ สละสิงคโปร์ที่เราปลูกก็จะมีทั้งหมดสามต้นนะคะ ลงหลุมเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเรามาดูผลผลิตกันต่อไปเลยจ้า